เออ
ข้อสี่
เบิ้งเบิ้งในต้นมันขี่ไปเบิ้ง ย่องเอิญ ขี่เลย
ออกก็ได้อ่ะ ไปเที่ยวทางไหนอ่ะ
เฮ้ยมาถ่ายวิดีโอฮะเฮ้ย
อยู่ข้อไหนนะ
เฮ้ยซุยดีได้มาถ่ายวิดีโอฮะเฮ้ย
ก็ส่งเลขเลย
เอาเลยการแยกสามด้วย
การเขียนว่าอะไรที่นี่ข้อ6ตอบ2แต่เมื่อมาตรงที่เราพยายามหาความรู้ค้นไป ข้อตอบหนึ่ง
ควายควาย ดูหน้าดูหน้าคนที่ทำอ่ะ
ก็จะเป็น
เฮ้ยเขาว่าเราตอบเองดีกว่า
ช่วยด้วย ส่วนหน้าที่ผมเห็นจะเป็นรูป
นะคะสร้างบรรยากาศแล้วคะ
ส่วนหน้าที่ผม
ไอ้สี ไอ้สี อุ้ยลายมือแย่มากค่ะ ลายมือแย่มากนะคะ ดูนนหนูสิ
หินอ่อนจะเป็นรูป หินอ่อนจะเป็นลักษณะเดียวกันกับหิน อ่อน
อุ้ยวาดรูปแย่มากเลยนะคะหมาเอาใช้ตีนเขียนใช่ไหมคะ
หินอ่อน
หินนะคะ
จะเป็นลักษณะเดียวกันแต่ หินอ่อนจะเป็นสีขาวหินอ่อนมันเป็นสีดำ
มึงสอนใครบดมึงสอนใคร มึงสอนใคร มีแรงลมพัดอุ้ยเย็บเตี้ยทำอะไรคะ อุ้ยอย่าทำอย่างนั้นสิอุ้ยมึงดูยืนสีเขายังไม่กลัวเลยยังลำบากเลยอ่ะ
หินดินแดง
ยิ้มนะคะยิ้มเลยค่ะ ยิ้มนะคะนางเอิญคุณบุตรใครยิ้มนะคะ เดี๋ยว เดี๋ยวถามก่อน ว่า
จะรูปร่างคล้ายกัน
เล่นอะไรอ่ะ ไม่ได้ เบล สำรวจ ตำลงกู แอปเปิล อุ้ยดูค่ะด่าอุ้ยดูค่ะอุ้ยอย่า คุณสีคุณว่าอะไรคะ
ตีแม่มึงเหรออีบอ
เออหมวดโบ๊ทว่าอะไร
กูว่า กูเห็นแอนดีไซน์
ไหนดูซิภาพมันนะ อันนี้คือภาพจริงนะคะพอมาดูภาพจำลองนี่เหมือนวาดขึ้นเหมือนม้าเลยนะ เหมือนก้อนขี้เหมือนคนกำลังขี้หรือคนกำลังแตก ค่ะดิฉันชื่อเอียกรนะคะขอจบ การทำงานเพียงแค่นี้ค่ะ